สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Peak Unbox ครับผม
สวัสดีครับ
ก็
เราห่างหายกันมาประมาณ
เนื่องจากล็อกดาวน์ปิดร้าน
หลาย ๆ อย่าง
Stay home work from home นะครับก็ Seeker ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับผมก็ social distancing นะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับเราก็ยังรักษาระยะห่างอยู่ระยะห่าง
แล้วก็ เหยียบหน่อย ระยะห่างประมาณนี้
มีการใส่หน้ากากอยู่ในช่วงนี้
ผมใส่อย่างงี้ นะฮะ
เพราะว่าเราก็ยังต้อง
ได้ยินไหมอย่างงี้
เรายังต้องป้องกันตัวเองอยู่
ได้ยินนะ โอเค ครับผม วันนี้มีรองเท้าสุด cool มา review ให้ดูอีกแล้ว ไม่ธรรมดา
ก็เป็นตัว OG OG
OG มากดูจากกล่องก็รู้แล้วนะฮะ กล่องดำทะมึนมาเลย
กล่องดำทะมึนมาเลย
โลโก้แดงแบบ OG
โลโก้แบบ OG Original
ตรงนี้เรียกว่า
เป็นลายแบบ cement print
ซีเมนต์ ดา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 
ดาดาดา
อันนี้คือ
คึกโคตรคึกคักหลังจากที่ไม่
หลังจากที่ไม่ได้ออกกล้องมานาน
ได้ถ่ายวิดีโอมานาน
ครับผมก็ Air Jordan 5
คือชื่อ Air Jordan 5 Retro
OG
จริง ๆ แล้วมันควรจะมีคำว่า OG ด้วยเพราะมันเป็น OG form แต่เดี๋ยวนี้มัน
ไม่ใส่ละ
ประหยัดหมึก
ก็คือ
ประหยัดหมึก
Fire Red นั่นเอง
<laughs> คือเป็นสีแรกที่ออกมาเลย
ครับ
เป็น Silver Tongue ก็เป็น
ผมขออนุญาตแง้มปากฮะ
ลิ้นเงิน ลิ้นเงินนะครับ
ลิ้นเงิน
Silver Tongue เป็น OG Silver Tongue เพราะว่า Fire Red อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวที่มีสีแดงเยอะกว่านี้
อ๋อ ขออนุญาตแกะ เข้าใจละ ก็เรียกว่า Jordan 5 OG แล้วกัน
ใช่ครับเป็นสี
นะครับ
original นั่นเองนะ
สิ่งที่โดดเด่นของมันมีหลายอย่างมากเลยนะรุ่นเนี้ย
รุ่นนี้โดดเด่นมากโดดเด่นมาก รุ่นนี้เนี่ยออกแบบโดย Tinker Hatfield เหมือนกัน
Tinker Hatfield
ก็เป็นตัวนี้เป็นการพัฒนา
ลำดับที่ 5
ต่อขึ้นมาจากจอแดน3จอแดน4นั่นเอง
ตอนนั้นปี 1990
ตอนใช่ในปี 1990 ก็คือเป็นยังเป็น
ครับ
Visible Air
Visible Air ตรงนี้
ซึ่งเหมือนสมัย Air Max 1 แต่ตัวเนี้ยพื้นจะมีการเปลี่ยนเป็นใช้ EVA foam ที่มันมีความนิ่มมากขึ้น
โอเค
ถ้าเทียบกับ Jordan 3 Jordan 4 นะ
ลุย
ก็จะนิ่มมากขึ้น
ครับผม
แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยกับการที่Tinker
ที่
เนี่ยต้องการจะ present ให้เห็นถึงความเป็น jumpman
ครับ
ก็เลยทำพื้นใส ๆ อย่างนี้ขึ้นมา
อันนี้ครั้งแรกเหรอ
นี่ครั้งแรก clear sole clear sole ครั้งแรกในรองเท้า
อ๋อ
sneaker
ที่ต่อมาเขาเรียก Icy Sole
ใช่ก็คือ clear sole ก็คือยางใสเนี่ย
คืออันนี้ ยางใสเพื่อให้เห็นโลโก้
ใช่
โอเค
ก็
สิ่งที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งคือลายตรงนี้เหมือนลายไฟ
ใช่
ฮะ
ก็ inspire ตัวนี้คือได้ inspire มาจากตัวเครื่องบิน
เครื่องบิน
รบสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ไม่ธรรมดา ครับผมแล้วใส่สีแดงไปด้วย
ครับ ใช่ก็เป็นแบบ Shark Tooth
อย่างหนึ่งที่ผมว่ามันสวยมากคือเนี่ยเวลาวางที่บ้านอะระวังหันตูดออก หันด้านส้นรองเท้าออก มันจะเป็นโลโก้ Nike Air แบบสีแดง
สวยงามเป็น OG
แล้วเป็นปักอะสวยมากอะ
สวยมากใช่แล้ววัสดุตัวนี้ดูดีมากเลยนะหนังเหนิงนี่แบบนิ่มมากเลยเมื่อกี้เริ่มมาแล้วจากพื้นใช่ไหม
อย่างเงี้ย ครับ ลิ้นไปยังลิ้น
พื้นแล้วลิ้นนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ที่
ใน ประวัติศาสตร์วงการ sneaker ที่เอา
ประวัติศาสตร์
material ที่เป็น reflective
reflective
หรือที่ปัจจุบันเราเรียกว่า 3M
3M reflective สะท้อนแสงนั่นแหละ
เนี่ยแหละสะท้อนแสงเนี่ยมาใช้กับรองเท้า
โอ้
ก็เป็นครั้งแรกเลยก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของตัวนี้
ครับ อันนี้
ต่อมามีอีกจุดหนึ่ง
ที่ ครับ
ก็คือ lace lock
lace lock เป็นใสๆแบบนี้
ใช่ ก็เป็นล้อกับพื้นเป็นไอซี่เหมือนกัน
เป็นใสๆ
เป็นใสๆ
เวลาใช้ก็คือกดอย่างนี้
กดใช่ครับแล้วก็รูด
แล้วก็รูด สมมติปึ๊บถอดเวลาจะใส่ปุ๊บผูกไม่ต้องผูกแล้วปึ๊บ
รูดเอา
รูดเอาอย่างนี้ได้
ยึดแล้วก็ล็อกแน่นดีตัวนี้
ล็อกแน่นดีนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อมาจากจอแดน 4
คือ
คือตะแกรงด้านข้างตัวนี้
ตรงนี้
ที่ตอนแรกของ 4เนี่ยจะเป็นยางอยู่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพลาสติกที่ว่าให้มันเบาลง
ทั้งสองข้าง ไม่ธรรมดา
เบาลงกว่าเดิมอีก ระบายอากาศได้ดีขึ้นพัฒนาต่อมา แล้วก็อันเนี้ยเป็นครั้งแรกอีกเช่นกันในตัวรองเท้า
ครับ
ถ้าดูตรงบริเวณด้านหลังจะเห็นชัดเจน
ครับ
ด้านหลังอย่างเงี้ย เรามองข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่าเป็น asymmetrical ด้านซ้ายกับขวาเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน
แปลว่า เป็นความไม่เท่ากันอย่างลงตัว
ใช่เป็น asymmetric คือป้องกันเนี่ยเป็นเรื่องของการ support นั่นเอง
อ๋ออันนี้คือข้อด้านใน
ใช่ครับ ด้านในกับด้านนอก ด้านในจะสูงกว่า
เรียกว่าอะไรตรงนี้มันจะเจอกับตะตุ่มพอดีไหม
ใช่ครับ ประมาณนั้น
ครับผมเพื่อป้องกันตะตุ่มคือเวลาเล่นบาสสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะมีการบาดเจ็บที่บริเวณนี้ได้
ก็คือรองเท้าบาสสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องการทำข้อสูงขึ้นมาเพื่อล็อกข้อเท้า
ครับ ล็อกข้อเท้าไว้
เพื่อไม่ให้มันแบบเป็นให้มัน secure มันปลอดภัยมันแบบมั่นคง
เวลากระโดด
แต่ว่าจอแดนเขาบอกว่าข้อสูงเนี่ยทำให้เขาอึดอัด
สูงเกินไปอึดอัด
อึดอัดขึ้น
เป็นเหตุผลที่เขาเว้าอย่างนี้
ใช่เว้าด้านหลังแล้วก็เว้าด้านข้างข้างนอก
ไม่ธรรมดา ครับผม
มันก็ทำให้การเคลื่อนไหวง่ายขึ้นนั่นเอง
สุดยอดนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในแบบตัวที่มี story ค่อนข้างเยอะ
หลายอย่างมาก
หลายอย่างมาก
ถ้าพูดก็2วันพูดไม่หมดนะฮะ
ตัวนี้ก็คือเอาฟอร์มมาแบบ original คือออกแบบที่ออกในปี 90 มากลับมาทำใหม่เลยแล้ว
ครับอันนี้คือครบรอบ30ปีไง
อันนี้คือครบรอบ
ใช่ไหม
30 ปี ใช่ใช่เอา
ครบรอบ30ปีต้องซื้อระหว่างอย่างนี้
แล้วก็นอกจาก detail ที่แบบแม่งเหมือน
นอกจากนั้น มีอะไรอีก
OG ทุกอย่างแล้วเนี่ย
มีอะไรอีก
material เขาก็ดีคือหนังเนี่ยหนังแบบพรีเมียมกว่าจอแดน
เป็นหนัง
5 ปกติที่ออกมาในช่วงแบบ
ครับ
ปี 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมว่าตัวเนี้ยหนังดีดีมากดีมากเลย
โอเค ได้ ก่อนเข้าวิดีโอเราบีบกันว่าสั้นๆไม่เหรอพี่สั้นๆล่ะ
อันนี้ เรายาวแล้วเหรอ โอเค
เดี๋ยว
แล้วอีกอันนึงนะมีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็น
มีอีก ฮะฮะ
story อีกนิดนึงคือจอแดน
คือ
5 เนี่ย เป็นรองเท้าจอแดนคู่เดียวที่จอแดนใส่เล่น โดยที่ไม่ได้ใส่เสื้อเบอร์ 23
เฮ้ย
เฮ้ย
เบอร์อะไร
ใส่จอแดนเบอร์ 12 จอแดนใส่เสื้อเบอร์ 12 เล่น
โอเค
คือเกมนั้นเนี่ย เสื้อจอแดนหายโดนขโมย
โดนขโมย
<laughs> เสื้อโดนขโมย
ตายแล้ว ฮะ
ก็เลยเป็นเกมเดียวที่จอแดนใส่เสื้อที่ไม่ใช่เบอร์ 23 เล่น
อ๋อมันเหลือแค่เบอร์นั้นต้องลงต้องรีบลงแล้ว
มันก็เอาเป็นใช่ก็คือเป็นเสื้อสำรองที่เอามาใส่
ไอคนขโมยมันก็เอามาหิตจริงๆนะ
แล้วก็เลยก็กลายเป็นภาพที่แบบ ยังถ้าเกิดไป search หาว่าจอแดน number 12 เนี่ย
ก็ยังเจอแล้วก็ใส่คนนี้
ก็จะเห็นจอแดนใส่คู่นี้
เชี่ย
ก็เรียกว่ามี story มากมาย
ต้องกลับไปขอบคุณในคนที่มันขโมยเสื้อ
เยอะแยะ ใช่ทำให้มันมี story เพิ่มขึ้นมา
ครับผมอ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือ มันจะเป็นตัวที่ เห็นใน Slam Dunk คนจะเห็นภาพติดตาจาก
ใช่ใช่ใช่เออ
Slam Dunk คือ
ใช่ก็คือตัวเอกของ Slam Dunk ใส่
รุคาว่า
รุคุว่าฮานามิจิ
ไม่ใช่
อ๋อนั่นมันซากุระงิ
คาอะไรนะ
คาเอดะ
ไคเดะ
คาเอเดะเออคาเอเดะเออ
ไคเดะขออภัยอ่ะผู้ชื่อผิดแต่ว่าเขาชื่อรุคาว่า
โอเค รุคาว่านั่นเอง
รุคาว่านี่คือเป็นตัวเด่นที่
ตัวเด่นเลยเป็นตัวเอกคู่กันกับ
ตีคู่มากับ
หัวแดงซากุระงิ
ซากุระงินะในเรื่อง Slam Dunk เขาก็จะใส่คู่นี้เป็นคู่ signature คู่ติดตัวของเขาเลยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือวิลสมิธ
ใช่ครับ อ่า
ในเรื่อง
ในเรื่องFresh Prince of Bel-Air
The Prince
The Prince ก็คือเป็นซีรีส์ยอดฮิตในยุค 90 ของประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ ไม่ธรรมดา
ก็คือตัวนำเนี่ยคือวิลสมิธซึ่งก็เป็นแบบ
ครับ
อารมณ์ประมาณแบบซิทคอม
ซิทคอม
วัยรุ่นสมัยนั้นก็
ในยุค 90
วิลสมิธก็คือโด่งดังมากในช่วงนั้น
โด่งดังวิลสมิธยังวัยรุ่นอยู่เลยตอนนั้น
วัยรุ่นแล้วก็คือทุกตอนเนี่ยเขาจะใส่ไอ้ตัวรองเท้าคู่นี้แล้วก็แบบมีหลายสีเลยจนตอนหลังเนี่ย
ฮะ มีหลายสีก็ใส่เข้าไปเลย เป็นยัง ไง
Air Jordan 5 เนี่ยถึงขนาดออกสี Bel Air ออกมา คือเป็นการ
เพื่อให้ พีคโดยเฉพาะ
tribute to Will Smith ในเรื่องนั้นเลย
ไม่ธรรมดา
คือแบบสีแบบเหมือนชุดที่
สุดยอด
Will Smith ชอบใส่ในหนัง
เข้าใจแล้วโอเคก็เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรดังทั้งฝั่งอเมริกาทั้งฝั่งญี่ปุ่น
โอเค ใช่ ใช่
ทั้งเอเชียแล้วก็ทั้งฝั่งอเมริกา
แล้วก็ตัวเนี้ยเราเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งคือด้านในเนี่ยปกติเนี่ย
ต่อเลย
มันจะ
มันยังไง
หลังๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแบบแต่อันเนี้ยจะเป็นแผ่นกระดาษข้างใน
อันนี้คือ
ซึ่งเป็นเหมือน OG
ต้องถอด insole ออกมาก่อน
OG form เลยใช่ถอด insole ออกมาจะเห็นด้านในเป็นกระดาษอัด
ครับ
ซึ่งมันก็จะมารองเท้าเราอีกทีเพิ่มความมั่นคง
ครับ ครับ
ก็อันเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีที่มีมาก่อนที่จะมีพวก carbon fiber plate
เข้าใจละ ก็คือโอเคได้แล้วก็โลโก้ที่ insole เนี่ยจะเป็น Nike Air
ใช่
ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆอาจจะเป็น jumpman
jumpman ถูกนะครับ
แต่นี่เป็น Nike Air เพราะเป็น OG นะครับอันนี้ผมอยากบอกนิดนึงคือไอ้ insole ตรงเนี้ยมันลอกได้นะทุกคน
มันลอกได้ลอกได้อยู่
คือมันเป็นเรื่องปกติบางคนใส่ไปแล้วแบบโอ้หลุดมันเป็นไรหรือเปล่าคือมันไม่เป็นไรมันเป็นลอกเป็นปกติ
แล้วก็มี detail อีกนะ คือตะหลังลิ้นเนี่ย
เขียนว่า Air Jordan
เขียนว่า Air Jordan อย่างนี้
กับหัวด้วยนะ
กับหัว
เพราะว่าอะไร เวลาพลิกให้ดู
คือให้คนอื่นเห็นไง ให้คนอื่นดูว่า
พลิกให้ดูอย่างนี้
เอ้ยนี่ใส่ Air Jordan
เรียกได้ว่าครบถ้วน
น่าจะครบแล้วล่ะเราว่าเราจะนิดเดียวแต่เรา
นะครับ ฮะมันไม่ได้จริงว่ะพอพูดแล้วมันเข้าข้อไปหมด
มันไม่ได้จริงๆ เออทุกคือมันของมันมี story
นะฮะ ของมี story ต้องเล่า
เออมันต้องเล่า
นะครับ ก็ ผมว่าสรุปภาพรวมก็คือ story ทุกอย่างที่เล่าไปนะครับ OG สุดๆแล้วก็ สีผมว่ามันเป็นสี signature ของจอแดนอยู่แล้วขาวดำแดง
ใช่ ใส่ง่าย
นะครับใส่ง่ายแต่งตัวง่ายใส่กับกางเกงยีนก็ได้กางเกงสีดำก็ได้อะไรได้หมดเลยนะครับแล้วก็30 ปีออกแค่5 ครั้งครั้งนี้ครั้งที่5แล้วหมด OG
ใช่ครับ
ต้องมีเท่านั้นราคา
ต้องมีราคา
7,000 บาท
7,000 บาท มีไซส์
มีไซส์หมดตั้งแต่ 8 จนถึง 13 อ่ะ
โอเค ซื้อได้ที่
seekthailand.com นะฮะ
แล้วตอนนี้ที่หน้าร้าน
/Nike ตอนนี้ถ้าไม่มีมีที่ seekthailand.com เท่านั้น
หน้าร้านยังไม่มีมีที่ในเว็บเท่านั้นนะครับ
เป็นออนไลน์ exclusive วางจำหน่ายแล้ววันนี้เข้าไปซื้อได้เลย บางไซส์หมดแล้ว
ก็ บางสายหมดแล้วด้วย
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เอ้ย บางไซส์หมดแล้ว
ผมยังไม่ได้ซื้อใจเย็น
ไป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 ซื้อเลยฮะ
เดี๋ยวผมรีบไปซื้อก่อน
ได้ครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับ Air Jordan 5 นะฮะ
ครับ ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความ
ครับก็ใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะฮะ เดี๋ยวจะให้แอดมินไปไล่ตอบกันนะครับ แล้วก็ยังไงขอบคุณมากที่ติดตาม Seek Unbox นะครับก็
ครับผม
ฝากติดตามนะครับ Seek Facebook Instagram YouTube แล้วก็ www.seekthailand.com นะครับผม โอเคครับ
ครับวันนี้เราก็จากกันไปแค่นี้เนาะ
ขอบคุณมาก ได้ฮะ เดี๋ยวมีอีกหลายตัว
แล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับ
ับ